สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับการนำเสนอการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ในประเด็นปัญหาเรื่องน้ำท่วมฉับพลัน ซึ่งเราแก้ปัญหานี้โดยสร้างเครื่องเตือนภัยน้ำท่วมอัตโนมัติขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาการดำเนินการนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนรู้รายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี รหัสวิชา วสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนเพ็ญพิทยาคม สอนโดยคุณครูซ่อนกลิ่นกาหลงค่ะ สถานการณ์ปัญหาที่กลุ่มของเราได้เลือกมาศึกษาคือ ปัญหาเรื่องน้ำท่วมฉับพลัน ซึ่งมีสถานการณ์ปัญหาดังนี้ สถานการณ์ปัญหาน้ำท่วมฉับพลัน เกิดขึ้นเมื่อมีปริมาณจำนวนมากไหลเข้าท่วมพื้นที่อย่างรวดเร็วในระยะเวลาสั้นๆ โดยทั่วไปมีสาเหตุจากฝนตกอย่างหนัก ขออภัยค่ะ มีสาเหตุจากฝนตกหนักต่อเนื่อง น้ำป่าไหลหลาก หรือการปล่อยน้ำจากเขื่อน ซึ่งมีผลกระทบทั้งทางด้านชีวิต ทรัพย์สิน และระบบนิเวศในพื้นที่นั้นๆค่ะ โดยเมื่อเลือกปัญหาแล้ว เราจึงเริ่มดำเนินการตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง วิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา เราทำการวิเคราะห์ปัญหา เพิ่มทำความเข้าใจองค์ประกอบของปัญหาโดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช และวิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาด้วยเทคนิค Fishbone Diagram ดังนี้ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช Who ประชาชนทั่วไป เจ้าของธุรกิจ และอุตสาหกรรม และผู้ป่วย และสถานพยาบาล Where บ้าน หรือชุมชนเมืองใหญ่ When ฤดูฝน หรือช่วงที่มีฝนตกหนัก หรือพายุ และพายุหมุนเขตร้อน What ระบบเตือนภัยล่วงหน้าเพื่อให้ประชาชนเตรียมตัว Why เกิดจากฝนตกหนักหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ How ต้องการสร้างสัญญาณเตือนน้ำท่วมเพื่อแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ต่อไปนะคะ จะใช้เทคนิค Fishbone Diagram ในการวิเคราะห์สาเหตุ โดยสาเหตุน้ำท่วมเฉียบพลันมีหลายประการเลยค่ะ หนึ่ง การบุกรุกพื้นที่ป่า การตัดไม้ทำลายป่าทำให้ดินขาดการยึดเกาะ การทำลายพื้นที่ป่า ต้นน้ำทำให้ไม่มีสิ่งกีดขวางน้ำ สอง การจัดการทรัพยากรน้ำ การบริหารจัดการเขื่อนและอ่างเก็บน้ำที่ไม่เหมาะสม การขาดแผนการจัดการน้ำในภาวะฉุกเฉิน สาม ปริมาณฝนตกหนัก ฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลานาน ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรง สี่ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความถี่และความรุนแรงของพายุที่เพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้ฝนตกบ่อยขึ้น ห้า การใช้ที่ดินและการพัฒนาเมือง การก่อสร้างที่ปิดกั้นทางน้ำธรรมชาติ การสร้างสิ่งกีดขวางทางน้ำไหล และสุดท้ายการระบายน้ำไม่เพียงพอ คูคลองตื้นเขินหรือวัชพืชปกคลุม การอุดตันของท่อระบายน้ำ ซึ่งมีสิ่งกีดขวางหรือขยะ ระบบระบายน้ำที่มีอยู่รับปริมาณน้ำไม่เพียงพอค่ะ เมื่อทำการวิเคราะห์ปัญหาเรียบร้อยแล้ว เราจึงทำการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในการแก้ปัญหา ดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนที่สอง รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา โดยเราทำการศึกษาหาความรู้ และรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหาดังนี้ค่ะ น้ำท่วมฉับพลัน แบ่งออกเป็นสามหัวข้อหลักๆ คือ หนึ่ง ลักษณะ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถคาดการณ์ได้ และมีปริมาณน้ำที่ไหลแรง สอง การส่งเสริมและป้องกัน แบ่งออกเป็นสองหัวข้อย่อยคือ สองจุดหนึ่ง การเตือนและการเตรียมรับมือ อบรมวิธีการป้องกันและอพยพ และการเตือนภัยล่วงหน้า สองจุดสอง จัดการทรัพยากร ปลูกป่า ขุดลอกสร้างทางน้ำระบายน้ำ และสร้างอ่างเก็บน้ำ สาม ผลกระทบ แบ่งออกเป็นสามหัวข้อย่อยคือ สามจุดหนึ่ง ด้านชีวิตและทรัพย์สิน ที่อยู่อาศัยของใช้เสียหาย และบาดเจ็บ สูญเสียชีวิต สามจุดสอง ด้านสิ่งแวดล้อม ดินพังทลาย แม่น้ำเต็มไปด้วยขยะ และสัตว์น้ำได้รับผลกระทบ และ สามจุดสาม ด้านเศรษฐกิจและสังคม พืชผลเสียหาย ผู้คนขาดแคลนทรัพยากร และการคมนาคมขนส่งหยุดส่ง
ค่ะและขั้นตอนที่สามนะคะ ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา โดยขั้นตอนที่สามของพวกเรานะคะ พวกเราจะสเก็ตภาพตัวอย่างของงานของเรานะคะ ออกมาเป็นชิ้นงานประมาณนี้เลยค่ะ โดยชิ้นงานของเรานะคะ จะมีลักษณะตัวเป็นเหล็กตั้งขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีตัวเครื่องอยู่ข้างบนไว้ตรวจจับเซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็จะมีตัวปล่อยสัญญาณเสียงออกมาค่ะ และขั้นตอนที่ สี่ นะคะ วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา โดยกิจกรรมที่เราทำนะคะ แบ่งออกเป็นได้ สี่ อย่างดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ค่ะ ออกแบบชิ้นงาน ใช้เวลาการออกแบบชิ้นงาน สอง ชั่วโมง ขั้นตอนที่ สอง สร้างชิ้นงาน ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนที่ สาม ทดสอบการทำงานใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง และขั้นตอนที่ สี่ นะคะ ประเมินและปรับปรุงแก้ไขใช้เวลา สอง ชั่วโมงค่ะ และขั้นตอนที่ สี่ นะคะ ยังมีการเขียนโปรแกรมยังมีการเขียนโปรแกรมคลิปไบนะคะ เป็นตัวอย่างออกมา สามารถเขียนโค้ดได้ตามข้างบนนะคะ แล้วก็เรามีตัวอย่างคลิปคลิปไบนะคะ ไว้ให้ทุกคนดูด้วยดังต่อไปนี้ค่ะ
ขั้นที่ ห้า นะคะ ทดสอบและประเมินผลค่ะ โดยเรานะคะจะใช้ตารางดังนี้เลยค่ะ ระดับคุณภาพชิ้นงานหรือวิธีการแก้ไขปัญหานะคะ โดยเกณฑ์การให้คะแนนของเราก็จะเป็นดังนี้เลยค่ะ มากที่สุด ห้า คะแนน มาก สี่ คะแนน ปานกลาง สาม คะแนน น้อย สอง คะแนน น้อยที่สุด หนึ่ง คะแนน โดยเรานะคะมีรายการประเมินผลทดสอบเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้เลยค่ะ ความแม่นยำในการวัดอุณหภูมิของน้ำนะคะ ห้า คะแนน พลังงานและการใช้งานในระยะยาวนะคะ สี่ คะแนน ความเร็วในการส่งสัญญาณนะคะ ห้า คะแนน และความสามารถในการแจ้งเตือนผู้คนนะคะ
จากการศึกษาและดำเนินการโครงการ กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมฉับพลัน อุปกรณ์เตือนภัยน้ำท่วมอัตโนมัติ ทำให้เราเข้าใจหลักการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ โดยใช้แนวคิดเชิงวิศวกรรมในการออกแบบและพัฒนาอุปกรณ์เตือนภัยน้ำท่วม ผลที่ได้รับคือการเรียนรู้กระบวนการออกแบบและพัฒนาเทคโนโลยี ตั้งแต่การระบุปัญหา การวิเคราะห์ข้อมูล การออกแบบอุปกรณ์ ไปจนถึงการสร้างและทดสอบต้นแบบ ซึ่งช่วยเสริมทักษะทั้งด้านวิศวกรรม เทคโนโลยี และการทำงานเป็นทีม นอกจากนี้ โครงการนี้ยังเป็นประโยชน์ต่อสังคม เพราะสามารถช่วยลดความเสียหายจากน้ำท่วม และประสิทธิภาพในการเตือนภัยล่วงหน้า ซึ่งอาจนำไปพัฒนาต่อยอดให้ใช้งานได้จริงในอนาคต